เนินมหัศจรรย์เขาค้อเพชรบูรณ์ ปัจจุบันคนรุ่นหลังอาจสิบ่รู้ว่าเขาค้อมีเนินมหัศจรรย์อยู่ เนินมหัศจรรย์นั้นบ่ทำให้ผิดหวังแท้ๆ ทุกคนลงจากรถไป ส่ายหัวกลับขึ้นมาขึ้นรถกันเป็นแถว ต่อจากเนินมหัศจรรย์นั้น ก็มีวัดเขาถ้ำพระ ตำบลท่าพล ถ้าผู้ใดยังบ่เคยไป และบ่เคยเห็นภาพ มื้อนี้ก็สิได้เห็นวัดเขาถ้ำพระกันครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ก็พบกับอ้ายลมไทหล่มนะครับ ให้เสียงภาษาลาวโดยอ้ายลมไทหล่มครับ ครับ มื้อนี้นะครับก็พบกับอ้ายลมนะครับ ก็อีเว้าสองสถานที่ด้วยกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันสั้นครับ ผู้บางคนก็ขอมานะครับ ขอให้อ้ายลมนะครับ ไปเว้าเรื่องวัดเขาถ้ำพระท่าพลแด่ อย่างประมาณนี้นะครับ อ้ายลมก็จัดให้นะครับ แล้วอ้ายลมก็เลยพ่วงให้นะครับ พ่วงเนินมหัศจรรย์ให้มื้อนี้อีกนะครับ เพราะว่ามันอีได้ข้อมูลอีได้ยาวๆ แด่จักหน่อยนะครับ เป็นสองสถานที่กันไปนะครับ ที่แรกนะครับ อ้ายลมอีพาไปนะครับ เนินมหัศจรรย์ก่อนครับ เนินมหัศจรรย์ที่คู่กับเพชรบูรณ์ในสมัยอดีตครับ ผู้บางคนอาจสิลืมไปแล้ว หรือผู้บางคนรุ่นใหม่อาจสิยังบ่รู้ครับ ว่าบ้านเฮามีเนินมหัศจรรย์ครับ แน่นอนละครับ การไปเขาค้อนั้นก็ขึ้นจากอำเภอเมืองนี้ได้หลายทางด้วยกันครับ ถ้าผู้ใดนะครับ ขึ้นเขาค้อโดยใช้ถนนนางั่วสะเดาะพงครับ ไปเขาค้อนะครับ ก็สิรู้ครับว่าเฮาจำเป็นจะต้องผ่านเนินมหัศจรรย์ครับ เนินมหัศจรรย์แห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ก็มีป้ายบอกและก็มีเส้นนะครับ มีเส้นขีดที่ถนนครับ นี่ครับเส้นครับ แล้วก็มีป้ายบอกนะครับ ป้ายบอกให้หยุดตรงเส้นนี้ แล้วก็ดับเครื่อง แล้วก็ใส่เกียร์ว่างครับ รถมันก็สิไหลขึ้นเนินเองครับ ไหลขึ้นเนินประมาณ 10 เมตรด้วยกันครับ แน่นอนแล้วครับ สมัยก่อนก็สิมีป้ายบอก แล้วก็มีเส้นนะครับ เส้นขีดที่ถนนไว้แบบนี้นะครับ แต่ว่าสมัยปัจจุบันนะครับ มันจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ เพราะมีแต่คนอยากลองนะครับ อยากลองอีปลดเกียร์ว่างแล้วดับเครื่องครับ แล้วก็ส่งผลให้มันเกิดอุบัติเหตุครับ เขาก็เลยเอาป้ายออก แล้วก็เอาเส้นออกครับ แน่นอนแล้วครับ การเฮ็ดแบบนั้นก็เฮ็ดให้คนรุ่นหลังสิบ่รู้ครับว่าจุดนี้คือเนินมหัศจรรย์ครับ เนินมหัศจรรย์นี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลริมสีม่วงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แน่นอนแล้วครับ อ้ายลมก็สิเว้าถึงอดีตได้จักหน่อยนะครับ อดีตนี่ครับภาพที่อ้ายลมเอามาให้ดูนะครับ ผู้บางคนนะครับก็ลงจากรถนะครับ เดินไปดูกันครับ เดินไปดูก็บ่ผิดหวังแท้ๆนะครับ ก็ส่ายหัวกันขึ้นมาบนรถอย่างที่อ้ายลมว่านะครับ จากว่ามันมหัศจรรย์ตรงใดนะครับ ผู้คนก็พาไปเบิงแล้วก็ไปทดลองกันครับ บางคนก็อาจอีสันนิษฐานไปหลายๆ ข้อด้วยกันครับ ผู้บางคนก็บอกว่าตรงนี้มีแม่เหล็กสามารถอีดูดรถนี้ขึ้นเนินได้ หรือผู้บางคนก็บอกว่ามุ่งนี่มันเป็นทางลงเนินอยู่แล้ว มันเป็นแค่ภาพลวงตา เหมือนกับรถนี่มันไหลขึ้นเนินเอง หรือผู้บางคนนะครับบ่เชื่อครับ ถึงกับเอาขวดน้ำนี่นะครับ ไปวัดระดับนะครับ วัดระดับถนนนะครับ นี่ครับรูปนะครับ อ้ายลมเอามาให้ดูครับ แต่ถ้าเนินมหัศจรรย์ในปัจจุบันนี้ผู้บางคนผ่านไปผ่านมาก็อาจอีบ่รู้ครับ แต่สำหรับอ้ายลมผู้เล่าแล้ว อ้ายลมผู้เล่าก็เป็นผู้หนึ่งครับที่ผ่านบ่อยอยู่คือกันครับ ถ้าไปเขาค้อนะครับ อ้ายลมก็อีให้ดูตั้งแต่ปากทางที่นางัวเลยครับ ทางเส้นนี้นะครับเป็นทางชันเอาแท้เอาว่านะครับ อ้ายลมบอกไว้ก่อนนะครับ เห็นป้ายบ่ครับ นี่ครับป้ายเขาเขียนไว้นะครับ ป้ายเขียนไว้ว่า รถโดยสารขนาดใหญ่ ห้ามขึ้นเขาค้อโดยเด็ดขาด แสดงว่าทางเส้นนี้มันชันเอาแท้เอาว่าครับ อ้ายลมอีบอกไว้ก่อนนะครับ ทางเส้นนี้มันชันก่อนอีถึงเนินมหัศจรรย์นี่นะครับ นี่ครับรูปอ้ายลมเอามาให้ดูครับป๊าดทั้งโค้งทั้งขึ้นเนินนะครับ รถมันสิไปเบิดกำลังก่อนอีถึงเนินมหัศจรรย์นี่นะครับ สมัยอดีตนะครับ อ้ายลมเป็นหนุ่มน้อยๆนะครับ อ้ายลมใช้ยามาฮ่า Y80 ครับ รถ3เกียร์ครับ พอเวลาลงเนินนะครับก็อ่านป้ายคือกันครับ เขาบอกให้ใส่เกียร์ต่ำเกียร์ต่ำรถค่อยนี่ก็3เกียร์แล้วครับต่ำจนพอแฮงแล้วนะครับ ถ้าสับอีกเกียร์หนึ่งก็เกียร์ว่างเท่านั้นนะครับสำหรับเนินนี่นะครับอ้ายลมไปกับหมู่นะครับ อ้ายลมได้สละหมู่ทิ่มไปผู้หนึ่งครับ ให้หมู่นี่โดดเข้าป่าไปนะครับ แล้วอ้ายลมก็ประคองรถให้อีพ้นโนนนี้ให้ได้นะครับ ทุกมื้อนี้จักหมู่อ้ายลมนี่เป็นทางไหนครับ มันโดดเข้าป่าไปมื้อนั้นนะครับ ยังบ่ออกมาจนทุกมื้อนี้นะครับ อ้ายลมก็ดีตนมันอยู่ครับ ต้องสละหมู่ทิ่มเพื่ออีขึ้นเนินนี้ให้ได้นะครับ ผู้ฟังก็ว่าเจ้าก็เว้าไปนะอ้ายลม แต่อ้ายลมก็อยากอีให้ทุกคนสังเกตครับ ว่าถึงเนินสันๆนี้ แล้วก็อีไปถึงทางเลียบจากหน่อยหนึงนะครับ ตรงจุดนั้นนะครับ คือเนินมหัศจรรย์ในอดีตแล้วครับ ครับ ไปต่ออีกสถานที่หนึ่งกันครับ วัดเขาถ้ำพระท่าพลจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็เข้ามาเส้นทางเดียวกันนะครับ ที่ปากทางนางั่วหั้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาไปตามทางนี้นะครับ ขับไปอีกนิดเดียวครับ ก็ถึงแล้วนะครับ วัดเขาถ้ำพระนะครับ ถ้าขึ้นไปบนวัดนั้นนะครับ ก็อีมีถ้ำอยู่บนวัดครับ แน่นอนแล้วครับ วัดนี้นะครับ จุดเด่นก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ สีขาวครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้อีเด่นตระการอยู่บนเขาครับ ผู้คนผ่านไปผ่านมาก็อีเห็นพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ สีขาวประดิษฐานอยู่บนเขาครับ ในถ้ำบนวัดแห่งนี้นะครับ ก็มีพระฤาษีนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ อยู่ในถ้ำครับ แน่นอนแล้วครับ ผู้คนนะครับก็นิยมไปครับ นิยมไปสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นิยมไปสักการะพระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำ แล้วก็พระฤาษีครับ ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะครับ ที่คนนิยมไปนะครับ นิยมไปถ่ายรูป แล้วก็ไปสักการะบูชาพระองค์ใหญ่บนเขาแห่งนี้ครับ นี่ครับ รูปนะครับ รูปภายในถ้ำนะครับ อ้ายลมก็เอามาให้เบิ่งนะครับ แล้วก็บริเวณวัดต่างๆ นะครับ จุดที่มีพระพุทธรูปอยู่ จุดที่มีพระฤาษีอยู่นะครับ อ้ายลมก็เอามาให้ดูให้ชมกันครับ นั่นแหละครับ วัดเขาถ้ำพระนะครับ ตำบลท่าพลนะครับ มื้อนี้อ้ายลมก็เอาภาพและเอาเรื่องราวต่างๆ มาฝากกันแค่นี้ครับ มื้อนี้อ้ายลมขอเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ บุญหลายสายยาวที่ได้พบพ้อกันครับ สวัสดีครับ